สวัสดีเด้อพี่น้อง พ่อและแม่ทั้งหลาย ทั้งคนหญิงคนชาย ผู้นั่งซมอยู่ฮิมฮ้าน ฮ้านไสล่ะ มันฮ้านจังได๋ มาให้หน้าตัวนี้ห้ามเลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักที่เคารพ มื้อนี้หมอลำตกงานครับ หมอลำบ่มีงาน ยากนำโควิด เฒ่าซะแล้วแก่ชรามาแล้ว คิดฮอดหมู่ จักทุกข์หรือบ่ทุกข์ จักยากหรือบ่ยาก พี่น้องเอ้ย เบิ่งแว่นตาหมอลำ มื้อนี้ อันหมอลำนี่คือจารย์บุญมา คนบ่ย้านเฒ่า 40 ปีบ่พ้อหมู่ คิดฮอดลาว หมู่เจ้ามันไผจะมีหมู่อยู่บ่จันมากกว่ามีแล้วเนาะ คนเด้วะ เออ บ่แม่นหมาน้อยกำพร้าสิบ่มีหมู่เนาะ มื้อนี้มายามหมู่ครับ แต่งตัวว่าสิชวนหมู่ไปหาลำ ลำไส เขาเจ้าบ่จ้าง ลำให้ท่องให้พาฟังนี่แหล้ว อ่อนซ้อนเป็นหยังมันหายากแต่เงินทองนี่หายากยาก นี่ครับ ย่างนำมาครับ อุ้ย มาดย่างก็ได้หามือเลย สวัสดีครับพ่อพญาครับ
อ้าว สวัสดีจ้า
ว้าย พ่อพญาหรือมันหยังนี่
อันนี้นายตรวจรถไฟ
นายตรวจรถไฟ เอิ้นอันนี้ละ เฮาหนีจากกันโดน บ่พ้อกัน อันเบิ่งแหน่ แย่งกะหดเบิดแล้ว เบิ่งแหน่นี่เสื้อกะเก่าเบิดแล้ว แต่ว่าพุงยังคือเก่า
มันเหลือแมงสาบ
มันเหลือแมงสาบแหง จ่อย มันคือหากินลำบากแต่เฮาซุมื้อนี้ ไปทางใดเขาก็ว่าโควิด
มันก็ลำบากตัวโควิด
เออ มันบ่แม่นบ่วิดเด้
บ่ลำบากซื่อๆ เด้ มันหายากพร้อม
แม่นบ่
เออ
มันบ่แม่นโควิดเด้ มันโคบ่วิด
เออ
3 ปีมันบ่หนีจักเทื่อ
มันยังสิอยู่นำไปอีกอยู่เด้เดี๋ยวน่ะ
มันคือหน้าด้ามหน้ามึนไล่ไปได้ก็บ่ไป
เฒ่าแล้วมันก็ยังสิบ่แล้ว ยังสิเฒ่าไปอีก
เฮาก็เฒ่าไปอีกอยู่
เออ
บ่โควิดเฒ่าๆ มื้อนั้นมันคือบ่หนีน่ะนะ
มันบ่หนี
ว้าเว้ย
มันแก่มันแดง
มันแก่มันแดงบ่
มันสิยิงเขี้ยว
เว้ย เป็นตาย้าน อันเอาจังซี่ หากินยากจังซี่ เฮามาเฮ็ดหมอลำคณะอเจาะหนึ่งเนาะ สามคนสี่คน หาพี่น้องเพิ่นได้ตน หาเพิ่นสงสาร
แม่น ได้หน่อยก็เอาหน่อย
ได้หน่อยก็เอาหน่อย สี่ห้าบาทก็เอา
ลำแรกเขาก็เอา
พอได้ค่ากาแฟ
เออ เขาถือให้ก็มามา
แม่นอยู่ กะซั่นมื้อนี้เฮามาซ้อมบทลำกันเนาะ เจ้าสิเป็นหยังมื้อนี้
ก็สิได้เป็น
สิเป็นพระเอกหรือสิเป็น เจ้าเป็นพระเอก
เออ เป็นพระเอก
เออ พ่อใหญ่บุญมานี่สิเป็นเสนา
เสนา
ห่วย แม่นอยู่เนาะ เสนานี่คือแปลว่าหยังวะ <laughs> เอาบัดนี้สมมติว่า เสนาสิพาพระเอกไปชมสวน
เดินออกป่า
เออ ออกป่าเนาะ
แม่น
เอาลุกขึ้นมาโชว์ลีลาเฮาบัดนี้ กลองบ่นี่ โอ้ยคืออยู่เว้ย หมอลำบ่มีงานพี่น้อง การงานบ่มีแต่งตัว คิดพ่อคมเก่าคมหลังสมัยก่อนนี่นี่คือไอ้จอย เราอยู่กับคณะหงฟ้ามหาราช เดี๋ยวนี้ละเล่ากับสุขภาพแข็งแรงอยู่โอ้ยทะเลตวนดียศถาบรรดาศักดิ์ข่อยเสียงลงไปเบิดแล้วป้า ลำหลวดลำหานจอยตัวนี้ <laughs> มันไหลกันช่วงที่
มันหลายกระทรวง ถึงกับหมูดุดไปรษณีย์
โอ้ไปซะนี่
ลงมานี่ก็นายตรวจรถไฟ
ขอเงินแม่ซื้อมาม่า
หยับลงมาส่งขาสั้นนี่ก็พานลง
ให้กูแหน่เดี๋ยวเดี๋ยว
พาลง
โอ้ยเงินเดือนหนา
โอ้
เอาไป 22 บาท
คือหยังเด้ออาจารย์
ได้จักบาท
เดือน 10มันหนา
เอาไปซื้อมาม่าสองห่อแล้วก็ไข่อีกสองหน่วย
เดือน 10ฝนสุกฝนซุ่ม
อันเอา
นะครับเอาจังสี่จอย
22 22
หงฟ้ามหาราชเมื่อก่อนนี่ดังทะลุทะลวง
แม่นครับ
คิดพ่อความเก่าความหลังเฮาสมัยแต่กี้เท้าหาหมู่หาพวก
สันตัว
ข่อยก็คิดฮอดเจ้า
ผมก็คิดฮอดอาจารย์
เลยมาหากันเนาะ
20 กว่าปี
20 กว่าปีนี้จากกัน
ครับ
สมัยแต่กี้ เฮากินเหล้าไข่อ่อนน้ำกันเนาะ
โอ้ยเขาบ่ได้กินเขาจักเที่ยกันพ่อเรา
โบ้ย <laughs> กินแต่ตั้งแต่เหล้า นั่งอยู่ท้ายรถพี่น้องเอ้ยอันนี้เอาไปบ้าว่าสิล่ำให้พี่น้องฟังก็เลยสิเป็นโสกันมันกินฮอดกันครับกินฮอดกันนี่ครับ
ครับโสกันซะ ครับผม
มีการมีงานก็เอิ้นนะเด้อแต่วันนี้เอาดอนรับดวนในจักบาทก่อน ฟังพี่น้องสิฟังแบบใดฟังแบบเอาแบบคนแก่ในเขาเจ้าฟังบ่
กาฬสินธุ์ก็ได้อาจารย์
กาฬสินธุ์ก็ได้เนาะเอาสีซะเฮาคนอุบล
เอาอุบล
จอยนี่อยู่บ้านสังมิง
เอ้ยบรรยายภาพ
โอ้แม่นบ่
โอ้
โอ้ยบ้านสังมิงนี่
บ้านใหญ่บัว
เสียงบัวเสียงบัวนี่บ่ใจ
มีบ่ใจ
โอ้ยสิไปยามเล่าอยู่
ครับ
จักมือ อันอุบล บ้านสังบ้านย่างโยภาพอำเภอเมืองเสียมศักดิ์ โอ้เตีย
30 โอ้ยออกตัวกลับ
ว่าโตกลับเลขกระไดม่วง30ครับนะจังหวัดอุบลราชธานีหรืออุบี
มายามได้เลย
มายามเนี่ยเนาะ
ครับ
ที่ฮอดกับมายามเนี่ยตอนนี้จ้อยกะจ้อยคือเก่า
คือเก่าครับ
บ่อ้วนจักเทีย กินจังได้กินลงไป
กิน บ่อ้วน
ใครแน่โรคภัยไข้เจ็บบ่มี
ครับ
มีการมีงานเอิ้นโลดล่ำไต่หงมีก็ไป
ไปครับ
ว่าแล้วก็สิล่ำพี่น้องฟังจะข้าวคนเด้อ
ครับ
โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องโยน หมอลำเมืองอุบลห้องหาตั้งแต่ฟ้าแต่น้องหามันเอ้ยข้าเจ้าด่า
ด่าตัวขันห้องฟ้าไปทั้งกาฬสินธุ์เนี่ย
บอกเพิ่นว่าอย่าเอาฟ้ามาได้บ่เอาแต่ฝนเฮาก็เปลี่ยนก่อนลำใหม่เนาะ
อย่าเอาฟ้า แม่น
โอ้ยละฝนเอ้ยฝนลิ้นย้อยห้ำตองก่อยย้อยใส่ตองหมักม่วง
โอ้ยมาสับบ่คองซะเนาะ
<laughs> เอากระสักว่าอัน ก่อนล่ำมันไปคนละคู่ละค่ายพวกบังม่วงแต่งคนละอาจารย์
เนาะ แจงคนอาจารย์
แล้วบัดนี้ยืมก่อนลำอาจารย์
จักกี้
จักกี้ฟ้ามหาราชมาลำจักบาทหนึ่งเนาะ แล้วบัดนี้เป็นจังใดล่ะพี่น้อง พ่อและแม่ผู้มาชม เสียงบุญมากับจอย ตามลมส่งกระแสมานำเขน
โอ้ย มาคือแต่ว่า
คืออยู่บ่
คือ บ่คือจักกี้เด้ คือจักเย็บผ้า
โอ้ย หากินขัว เอาความจริงมาเว้า เอา แฟนมายืนกันแดน ถึงเวลาเปิดผ้าม่านมือกล้อง หันไปหาแฟนมายืนเนี่ย โอ้ย โอ้ย ต้นไม้หามัน
ต้นมะม่วง
บ่ต้นมะม่วง
เจ้าหนึ่งเข้าไปแล้ว
เราแฟนมายืนเด้อกันแน่น ถึงเวลาเปิดผ้าม่าน ปีเก่าผ่านพ้นแล้ว อย่ามีอีแป้วเปลี่ยนแปลง
น่ะ
ปีใหม่มาฮอดแล้ว มาแลกเปลี่ยนความคิดกันเด้อ และส่วนเจ้าของเด้แว่นตา
โอ้ย
แว่นตาหมอลำ
มันบ่มีสิใส่ขา
มันบ่มีสิใส่ บ่มีสิใส่ขามัน ปีใหม่มาฮอดแล้ว มาแลกเปลี่ยนความคิดกันเด้อ บ่อนที่ผิดใจกันให้ล่องไหลไปนำน้ำ ถือว่าเฮาลอยข้ามวังกระแสแม่น้ำใหญ่ อันความเจ็บก็อย่าได้ ความไข้ก็อย่ามีและจอยเด้อ
นี่คือระบาดคือจักกี้
แม่นบ่
แม่น
เราผู้เพิ่นดีขอให้ดีเลิศล้ำ ผู้เรียนต่ำให้ถึงสูง ผู้เป็นลุงเอาอา อายุยาวให้ถึง 100 คนที่เป็นเด็กน้อย เอ้ย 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 เนี่ย เอ้ย เอ้ย เอ้ย
โอ้ย
หาเสียง แล้วคนที่เป็นเด็กน้อย อย่าลืมความผู้เล่าสั่ง แม่นอยู่บ่ล่ะ
แม่น
คนที่เป็นเด็กน้อยฟังความผู้เล่าใหญ่
โอ้
คันเจ้าเป็นใหญ่แล้วเป็นผู้แก้วตุ้มลูกหลาน พวกหมอลำสองคนนี่ก็มาแต่บ้านเขตถิ่นเมืองยโสคือเท่านี้
เออ
มานำกันสองคน ผู้นี้อยู่อุบลเด้อเจ้า
น่ะ
เฮ็ดนาก็บ่มันเข้า ไปลำก็บ่มีผู้จ้าง
จ้าง
ว้า คือสิบ่โกงเด้อจ้อย ก็เจ้าสิจ้างอยู่บ่
จักแล้ว
โอ้ย จ้างเด้อพี่น้องเด้อ ขอเถอะ โอ้ย ให้มีอยากมีกินแน่ตัว อึดอยากมากแค้น เอาซ้ำนี่ซะ มาพ้อกันกะดีใจเนาะ รำลึกความเก่าความหลัง
ครับ
เอาเทปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เทปหน้าเดี๋ยวสิพาจอยแต่งตัวหล่อๆคุยกัน แต่เทปนี้ครับ หล่อที่สุดสองคนเฮาเนาะ
หล่อที่สุดแล้ว
ขอบคุณพี่น้องเฟซบุ๊ก
ครับ
แฟนๆเพื่อนๆ ขอบคุณพี่น้องทางอินสตาแกรม บ่ว่าสิเป็นทางพุ่นละครับ ทางอเมริกาเนาะ ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น สู่หม่องสู่บ่อนครับ ที่รับชมอยู่ในขณะนี้ เป็นแรงใจให้ผมได้ครับเด้อ กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ
ทั่วไทยครับ
ทั่วไทยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ